สวัสดีค่ะหนูเอาสองตัวนี้แล้วค่ะเอา
แล้วดาวจะให้คนอื่นไหม
หนูจะให้หนึ่งตัวนะ โอเค ก็จะตาเบาๆนะคะ
ให้ไหม
ไม่ให้
เอา
สวัสดีค่ะพบกับเราจะแชร์เลขอีกนะคะ วันนี้เราจะมาเช็ดตาลูกแมวนะคะ นับดาวเห็นว่าอา อา นับดาวเห็นว่าอาเอาลูกๆออกมาแล้วค่ะ แต่ลูกๆตาไม่ค่อยสะอาดเลยแต่มันเจอได้แล้วค่ะ แต่มันก็มีตาแล้วดูลูกได้ที่มันมีมันมีตาตัวตัวหนึ่งตัวนู้น
ตัวนู้นทำไมคะ
ตอนดูนะคะมันมันมัน มันไม่สะอาดแล้วมันมีสองข้างอ่ะแล้วมันลืมตาไม่ได้ค่ะต้องเช็ดสองข้างเลย
Uh-oh.
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นับดาวจะเอาลูกเหมียวใส่กล่องเช็ดตาได้บ้างนะคะ อีกตัวอยู่นู่นไกลเลย อีกตัวที่มันมีคิ้วอ่ะ
What?
ตอนนี้ลูกเหมียว อายุได้ยี่สิบสองวันแล้วนะคะ เข้าไปในบ้านกันค่ะ เออ หนักมาก นี่ไงคะที่หนูเตรียมไว้แต่มีน้ำเย็นจริงๆมันน้ำร้อนนะคะแต่มาเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำเย็นแล้วค่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็ใส่น้ำใส่น้ำนะคะ อันนี้ใส่น้ำ ใส่น้ำกะบีบ อย่างนี้ค่ะก็เอาลูกแมวเอาตัวไหนก็ได้ค่ะ หนูชอบตัวนี้ก่อน
เบาๆนะคะ
เบาๆนะคะถ้าใครอยากเช็ดตาแบบหนูหนูแล้วและเพื่อนๆก็เช็ดตาเบาๆนะคะ ไป
แล้วดาวจะให้คนอื่นไหม ให้ไหม
ไม่ให้
เอา
ให้ก็ได้ หนูจะให้สองตัว หนูจะให้หนึ่งตัวนะ
แหมให้หมดเลยได้ไหมอ่ะ
หนูเอาสองตัวก็แล้วกันค่ะแล้วเขาเอาสามตัวนะคะโอเคไหมคะ
อืม
งั้นหนูชอบตัวนี้ขออันนี้ขอสองตัวนี้นะแล้วเขาได้สามตัวโอเคไหม หนูมีห้าตัวใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งให้คนอื่นได้ เดี๋ยวหนูก็จะได้ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้ โอเคค่ะขอเช็ดตัวตัวนี้นะคะกับตัวนี้ค่ะ
อือฮะ
เจ็บหลังเลยค่ะ เดี๋ยววันอื่นจะเดี๋ยวจะทาโอ๊ยเจ็บ แขนพี่ทำไม แย่ ไม่ฟังแมวกันหัว บ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณกระดิ่งฟุ้งฟิ้งให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กระดิ่งฟุ้งฟิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ